เข้ามาใกล้แม่ ชื่อนามสกุลครับ
เกศองค์พระนาถค่ะ
มีปัญหาอะไรจ๊ะ
จะให้สรรพสัตว์อะพวกเคยทำปูนาหักขามันอะได้ก็ปลาได้ก็พวกมดปลวก
สำนึกผิดจะมาทำให้เกี่ยวกับสรรพสัตว์ครับ
ยุงอะไร ทำ
ไม่มีปัญหาชีวิตเลยใช่ไหม
กำลังก็แก้ให้เด็กอยู่แล้วอะ
ตอนนี้แก้ให้พวกเด็กอยู่แล้ว
ครบวันนี้พอดีอะ
อ๋อ ขณะนี้อยู่ในขบวนการในการแก้ไขให้เด็กไป
แก้เสร็จ
ครบวันนี้ครับผม
ครบและครบวันนี้แหละ
ครบวันนี้แต่ยังไม่ได้ส่งรูปลายใช่ไหม
ครบวันนี้
ยังไม่ได้ลาลาพรุ่งนี้แต่นี่ไม่
ยัง อ่า
แต่ว่าจะขอชดใช้ให้สรรพสัตว์ไปเลยท่าน
พรุ่งนี้จะครบวัน
ค่ะ
เทวดาเคยฆ่าปลาปูกุ้งปวกเต่า
เก่าไม่เคยปลากุ้งไม่เคย
ไม่เคยแล้วมันเกี่ยวอะไรเนี่ยเคยเขียนว่าอะไร
เคยฆ่าปลาปู
คนละคนชื่อเกตอะไรเนี่ยนี่ชื่ออะไร
เกศองค์
มดปวก
นี่นี่ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเกศองค์
เกศองค์ครับ
เกตองค์ไงเนี่ยเขียนว่าฆ่า ปลา
ปู
ปูกุ้งปวก
มด
เต่าเหรอ
มดปวก
เต่าไม่มี
เต่าไม่เต่าอ่า
เต่าไม่มีกุ้งไม่มี
เหาเขา
เห่า
เหาเหา
เหา
เห่า
เหาที่
ครับ
คืออะไรวะ
ที่เหาขึ้นหัวเด็กอ่ะ
เหาที่เด็ก
เหาอ๋อ
เออก็เลยทำให้ลูกอ่ะเรียน
อ๋อเห่า
ก็เรียนโรงเรียนนะ
ท่านเทวดาสัตว์น้อยทั้งนั้น
อืม
มีกรรมติดตัวบ้างหรือเปล่า
สัตว์ก็ชีวิตท่านเอ๋ยถึงน้อยนิดก็เลยนั่นแหละหนา
อืม
หากจำนวนมากมายแหละคราก็เป็นกรรมแหละหนาแหละท่านแล
ไม่ว่าใหญ่ไม่ว่าเล็กเป็นกรรมหมด
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
พร้อมจ่ายเลยหรือเปล่าพร้อมเลยต้องใช้เวลากี่วัน
พร้อมค่ะ
สรรพสัตว์นะท่านหนา ที่เขาเคยเบียดเบียนมาใช่ไหมแล
ใช่แล้ว
สี่สิบวันนั่นเอ๋ย
สี่สิบวันโอเคเปล่า
สี่สิบวัน
ค่ะ
สี่สิบวันพร้อมจ่าย
บวชต่อเลยนะครับ
ค่ะค่ะบวชต่อ
ต้องการอะไรบ้างสรรพสัตว์เอ๋ย
สรรพสัตว์นะท่านเอ๋ย ไม่ยากเลยหรอกนะทำชุดขาวสองชุดแหละค่ะ
อืม
สังฆทานผักนั่นแหละนะแหละท่านแล
อืม
ปล่อยสัตว์ไหม
ปล่อยสัตว์แหละท่านเอ๋ย ให้มากเลยกว่าห้าสิบตัวเอ๋ย
อืม
ปล่อยอะไรก็ได้รวมๆกันห้าสิบตัว
ค่ะค่ะ
ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะปลา
อ้าวเรียบร้อยบวชต่อไปเลยใช่ไหม
แล้วบวชต่อเลย
อ่าสาธุรายต่อไป